ตัดแล้วมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี
โอเค กลับมาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมแม่ง
ครับ ครับ เฮ้ยไม่เอาโปยลืมไปแล้วเหรอกดกด
กดอะไร
กด ห้ามพูด
เขายังไม่ได้พูดเลย
แกบอกว่า
ก็ แม่งแม่ง
คือนั่นแหละ
ไม่ใช่คำหยาบ
มันพูดว่าอะไร
อู้ไม่
จะพูดว่าอะไร
เกือบโดนอภิจีอีกแล้ว
โอ้ ยทำไม ใครมันเอาอะไรมาเล่นเนี่ยสองกองเนี่ยโอ้แล้วก็ไอ้บ้านี่อีกไอ้ เนี่ยอะไรเนี่ยโนขึ้นมาเนี่ยเราติดเอง
ขุดดิขุดดิ ทางนี้ทางเลย
ขุดไม่ได้
มันจะให้กดตัว F น่ะ ของเต็ม
ใคร เอ้ย เอาเอา
ไม่มันหมุนดาบ
เอากางเกงไหมโอม รู้สึก เปลือยมาพอละ กางเกงตอนนี้เรา
มันโล่งมากเลย
เอาไหม
ดูดิขาเขาโล่งมากเลย
เออ เอาไป เอากางเกงขายาวนะ
เออเอาเอาเขาเขาโล่งมาก เขาหนาว
เอาไป เอาไป อ่ะ ดรอปให้ละ
โอ้เหลือสามสิบเก้ายังเอามาให้
หรือว่าไม่เอาเลย
ก็ช่าง
ตัดมาตัดมา เอาอะไรไปให้
เฮ้ยโป๊ยดูดิขนาดเขาใส่กางเกงมันก็ยังดูเหมือนแบบเขาไม่ใส่กางเกง
เออ
ไป
เฮ้ยโป๊ยซอมบี้ตัวดำฆ่ามัน
ไหน ว้า ไหนวะ
ไม่ให้
อยู่เถิดกับแบบมันมีปืน
อืม
ซอมบี้ถือปืนได้ ซอมบี้ถือปืนได้ครับทุกคนเฮ้ยไอ้เจ๋งมันแทงเขา
เออ เฮ้ยทำไมต้องเจอฝ่ามือสลาตัน ไม่ ไม่ไม่โหเรื่องนี้เชนจะไม่ยุ่ง
ดูมันชักแล้วปืนอ่ะ หลบหลบโอ้ย
ขอนั่งผิงไฟหน่อยนะ
โอ้ยหลบหลบหลบ
เขานั่งผิงไฟอยู่โอ้
โอ้ยมันเล็งหัวแกมันเล็งแกไว้มันจะยิงแกแล้ว
ยอย่า อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง อย่ายิง เศร้าเลย เดี๋ยวพระขวานหน้าแตก อย่ากราบอย่า
ก็หมามาหยิกดิ
อย่าไหว้
เลือดออกเลย
กูจะเยี่ยว โอ้อย่า
พี่เชี่ย
มึงอยาก
มันหยิกกินทำไมอ่ะ
นี่เลยครับเขาจะรอกันนะครับ
ดูสิว่ามันหยิกน่ะ หยิกยังมาหยิกอยู่คืน
โบที่ยังเคยหยิกโอมตอนนั้นเลย
เลือดออก้
โอ ยมัน
อ้อ
ที่ตอนนี้เอาไปถึงตั้งหลายครั้ง
เต็ม
สมอันนั้นมันแค่เล็บเท้า
เล็บเท้าบ้าจีจีจนขาเลือดออกเต็มเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยม กับผมเลย
ยายก็เห็น โอ๊ยโอ๊ยมาหลบทางนี้
ทางไหน
เนี่ยเนี่ย ท่าการ
โคตรเหมือนโจเลยตัวผมอะ
คือเองมันเป็นโจร
ฆ่ามันบ้าป่วยดูหน้ามันดิ แถมมันถือปืนอีก
เฮ้ยโอมของเราไอ้เจ๋งอยู่มันหาเราไม่เจอแน่นอน
ธรรมดา
เฮ้ยเสียงเงี้ย้
โอ
วันนี้วันนี้เร็ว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 
เฮ้ยมันตามมาเร็วมันตามมาเฮ้ยโอ้มันตามมาเร็วเร็วสุดเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยตีกูทำไมเฮ้ยจริง
เออ มันตีแกบ้าป่วย
เออมึงตีเขาตาย
อุ้ยผมยังไม่ตีเลยคุณ
แกตีเขาเนี่ย
ตีไหมเนี่ย
ดูสอง
แกไปนั่งหลบใกล้ๆไอ้นี่ไอ้โป๊ย
หนึ่ง
เอ้า
ตาย
ไอ้เจ๋ง
ยังไม่ฆ่าเลยเขาไปดูนั่นเองอะ
เฮ้ย
ทำไมทำทำอย่างนี้ เราอุตส่าห์ไว้ใจ
อะไรเขามาตี ตีเขาเลย
นายกลับทำอย่างนี้เจ๋ง อธิบายมา ทำอะไรลงไปรู้ไหม
เขาไปดูนี่เองเนี่ยถูกเนี่ยดูเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลย
เออเออโดนอย่างนั้นแหละ เอาตายแล้ว
ตายยังวะ
โดปืนไอ้เจ๋ง มันตายแล้วเขาจะโดปืนมัน
เออมันไม่มีแม็ก
น้ำมันชักหาพี่
เอามาเล็งไว้ก่อนเว้ย เราต้องยึดเผื่อมันมีแม็ก
มันมีแม็กไหมโอม
มัน เขาเขามองไม่ค่อยเห็น เขาต้องใช้ไฟฉาย
ไม่เอาไม่ไม่ดูเพราะมันนานมาก
อุ้ยมันมีอันนี้ด้วยเบอร์รี่ไม่ใช่มันอะไรชมพูเนี่ย
แม่แม่แม่ดู
โอ้ เฮ้ยมันมีแม็กโบย
แม่ดู X-Men
เฮ้ยโบยมันมีแม็กกระสุน
จุ่มไปแค่กระสุนปืนพก
โดแป๊บ ไม่ให้เราจะไม่ให้นายครอบครองอาวุธเจ๋ง อุ้ย
ใครฆ่าอม
โอ้ my god
ชน
โดนแทงตาย
ได้หมดทุกคนเลยบอส
เออ
ใช่ค่ะ
โดนแทงทุกคน
ผมโดนโป้ยฆ่าไง
โดนหาอะไร
ป๊าดเขาอยู่ที่นี่เลยอยู่
เขาเลือดออก
อยู่นี่เลยข้ามโลกกันเลยทีเดียว เขาอยู่ตรง K E N เนี่ย K E N S I N G
เออ ผมก็อยู่
T O N
ผมก็อยู่ผมก็อยู่อยู่เนี่ย
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งอยู่ด้วยเหรอเจ๋ง
เขาก็อยู่เขาก็อยู่
เจ๋งมาหาเราเร็ว
เขาก็อยู่
เห็นบ้านไหมเห็นหมู่บ้านไหมมีเต็นท์ด้วย
เออเห็นแล้ว
เห็นไฟรถไหม
เขาเห็นไฟ
ไฟรถอ่ะ
บ้านหลังนี้น่ะ
เห็นแคมป์เห็นแคมป์อ่ะผมเห็นแคมป์ไฟอ่ะ
เขาก็เห็นไม่ใช่
คือในช่องคลอดนะ
ลองหิมไม่ได้เล่นด้วยเหรอเนี่ยลองหิมไม่พูด
ตอนนี้เขาติดมาครับ
อะไร
เขาเห็นแคมป์ไฟ มีเต็นท์เยอะเลย เฮ้ย ใครอ่ะ
ช่วยกับพวก
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย อู้หล่ะล่ะ
ปิดหน้าต่างแล้วเรา
ได้ยินเสียงรถไหม
ได้ยิน
นั่นแหละเขามาถึงแล้ว ว่าไง
เขาส่องไฟอยู่ เขาส่องไฟอยู่
ปิดหน้าต่าง
เฮ้ย นี่ไงใครวะ
เขาเขาเขา โอ้ซอมบี้เต็มเลย
เฮ้ยโป๊ยเขามีอะไรจะถามแก
อะไร
แกต้องมาปฏิญาณตนก่อน เฮ้ยโป๊ยแกอยู่ไหนมาปฏิญาณตนเร็ว
มันนอนได้เปล่าวะ มันนอนได้เปล่าวะ
มันมันนอนไม่ได้ มันต้องมีเตียงเล็กๆโป๊ย
อะไร
เจ้า จะยอมสาบยาไหมว่าเจ้าจะ ปกป้องพวกเราไอ้โป๊ยระวัง
กูไม่ปกป้องเลย
เขาว่าแกไม่ได้ไม่ได้ปกป้องเลยเขานี่แหละปกป้องกับไอ้เจ๋ง อย่า
กูไม่
ไอ้เจ๋งไอ้เจ๋งอย่า เจ๋งอย่าทำเจ๋ง
ไม่มีแล้ว
ไอ้เจ๋ง เอาตีก้นไอ้เจ๋ง
แรงธนูอ่ะ
อุ้ยใครตีไอ้โป๊ย
ไม่ได้ตีซอมบี้
แกต่อยเขา
ซอมบี้ โอ้ยจะยิง เออจบ
มาเดียว
ยึดอาวุธครับ เอาเจ๋ง ลูกธนูหมดยัง
ไม่มีอ่ะผมไม่มีในตัว
เอาถ้าแบบถ้าเราเจ๋งนะเอาธนูไปยิงซอมบี้มันจะ drop
รู้แล้วธนูน่ะแรงที่สุดแล้ว
เนี่ย เราเนี่ยเอาไปเก็บเนี่ยอ่ะเอาคืนไปลูกธนูข้างล่างอ่ะ เฮ้ยโป๊ยมันจะวิ่งไปหาแก ไอ้โป๊ยเจ๋งยิงมัน
ยืนอยู่นี่ไงยืนอยู่นี่ หนีหนี
นัดเดียวตาย
โอ้จะตายแล้ว
หนี
มีนิ่งรู้ ยิงมัน
รู้
เดียวตาย
เนี่ยข้างหลังก็มี เฮ้ยโป๊ย
ไอ้โป๊ยเอาผมคืน
เอ้ย อุ้ยโป๊ยโป๊ย ยิงมันเจ๋งโอเค เก็บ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 
มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพื่อนผมเหมือนตุ๊ดเลย
เฮ้ยมาเข้าเต็นท์แล้วทุกคน
ตาย เขาจะตาย
เอาแกตายป่ะโป๊ย
เขาจะตายแล้ว ฝากความ
เฮ้ยมาเข้าเต็นท์
ฝากความคิดถึงถึงเมียเขาด้วย
เฮ้ยเป็นผู้หญิงแล้วยังมีเมียโอ้
อ่าเดี๋ยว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 
มันกินไม่ได้แล้วมันตายไปแล้ว
เต็นท์อยู่ไหนวะเออ
เนี่ยเอ้าตายก่อนอีก เขาเจอกล้อง
เขามาเกิดเมืองใกล้บ้าน
ไอ้โป๊ยทำไมจะทรยศครับ
เดี๋ยวเขาขี่รถไปรับ
พวกเรา โอเคโอเคเดี๋ยวเขาไปเอาเบ็ดตกปลาก่อนแถวนี้มันมีเบ็ด
ฆ่าซอม
เจ๋งมาปกป้องเราที
ฆ่าซอมบี้ไปทางๆก่อนนะ